726
มาแล้วครับ ขบวน 726 นะครับมาในเวลา 4:31 น.นะครับ ต้นทาง กาญจนบุรีปลายทางท่าม่วงครับ นะครับผมโหรถจะวิ่งไปอีก
นี่ไปหมด
เดี๋ยวชนอีกคัน เดี๋ยวคันหักเป็นเรื่องเลยทีนี้
เปิดเดียวได้อยู่แล้ว ก็เห็นหมาต่าง ดูเข้ามาในเกาหลี แล้วก็เอกมันห้อง กดไม้27ตามครับคุณพอ ต้อมนะฮะ
อัสตรอมนะครับ
27
4145
ยาที่หนึ่ง
อัสตรอมนะครับ4145
ล้อก็เรียบร้อยแล้วกุญแจ
เข้าสถานีกาญจนบุรีเรียบร้อยครับ ไปแล้ว